ให้ซ้อมไงตอนเขาให้ซ้อมอะ
โอ้ยไม่เก่ง เสพขึ้นว่ะโอ๊ต
เขาให้ซ้อมบีบที่เนี่ยข้างหลังห้องอะ
เสพขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันนานละ
อ๋อ
ไม่ใช่วันศุกร์นานแล้วใช่ไหมเขาให้ซ้อมอ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่วันที่มึงไม่มา วันที่มึงนั่งเล่นเกมอะ
เฮ้ยขอเอ้ยเดี๋ยวไปนั่งเอง
ปล่อยมือเลย เออปล่อยเลย
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟกับพี่โบ๊ทเขาเอาเรื่องอยู่แล้ว
อ่ะ เอาให้ได้
สารกล้วยกล้วย
เออ โอเค ปล่อยมือลงไปเลย แล้วก็ดูดใหม่ อีกสองครั้ง
กี่ครั้งนะ
ดูดใหม่อีกสองครั้ง
ทำอีกสองครั้งเลยครับ
ลอง
กล้องเอียงปะวะ
นี่ดูดิ แล้วไม่จะเกี่ยวไปสามสิบมลไม่ได้
รอบเดียวห้านาทีอ่ะไอ้เหี้ย
ช่วยช่วย
มันต้องมีเหตุผลอะไรนั่นแหละที่เขาใช้อุปกรณ์นะพิษ
อืม
สวยก๊อฟสวย
เออว่ะที่เมื่อกี้ทำลืมใส่วงใส่แว่นนี่
ถ้ามึงไม่แบกใครจะแบกวะก๊อฟ สวย
ไม่แบกจะแดกอะไรอ่ะ
นกกระเด็นแรงนะไปเข้าตามเนี่ยเพราะยังไงมันก็กระพริบตาก่อนเข้าอยู่แล้วเลยป้ายวะ
ทำไมกางเกงกูเป็นสีอย่างนี้คนเดียวเลยวะโบ๊ะเทปมึงดูดิ มันสีตกอ่ะ
ใช้ผิดนิ้วไอ้เหี้ย
มันยากอะไรขนาดนั้นวะพวกมึงทำกันแบบเหมือนแบบเฮ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวกูทำโชว์มานี่ถือกล้อง
เฮ้ย โอ้ลงสนาม โบ๊ทถือกล้องนี่โบ๊ท
ถือกล้องมาเดี๋ยวจะทำโชว์ทีเดียวเพื่อน
ดูแล้วน่าจะทำได้แค่สองครั้ง เพราะถ้าสามครั้งคงนู่นแหละ หมดเวลาภาคห้า
มึงตั้งให้มันตก
เพราะนักเรียนไม่มีความชำนาญในการใช้ปีเปตป่านนี้
ไม่ไหวปล่อยนะเดี๋ยว
อะไรคือดีเบต
ยังดูดสารได้ไม่ครบ 30 ml เลย
เรียบร้อย ใช้ทำไมวะ
ใช้วัดใช้ผสมสารไงโง่
แล้วผสมในหลอดนั่นแบบในแบบวิทยาศาสตร์อะ
อ่ะ
เผื่อใหญ่
มันต้องแบบ
เฮ้ยเพื่อนกูกำลังดังเลยเว้ยรู้ปะ
ครบยัง แล้วหยดฟีนอฟทาลีนหรือยัง
ทำไมลงที่อะไรอีกอะ
สิบนาทีคนดูหมื่น
อ่ะหยดหยดยังหยดแล้วนะ
อีกรอบเดียว ลงไหม
ทีนี้เอาวิวเอาขวดลูกชมพู่ไปตั้งที่บิวเรต
ดูไหนที่ตอกมันนะ
เอาปลายของขวดเข้าไปอยู่ในปาก
คือเฮียอะไรวะ
รีวิวดิ
ขวด
ไม่งยากยากว่ารีวิวเสร็จ
ใช่มันไม่มีอะไรหรอกที่มันมีแค่เนี้ย
ใครดูดเสร็จแล้ว 30 ml แล้วนะคะ
เออไอ้นี่ที่อะไรกูว่าอยู่
ให้หยดฟีนอฟทาลีนลงไป 2 หยด
ตายิ้มน้ำตาหัวเราะการตกหลุมรัก
มันดูอะไรนะ
หยดฟีนอฟทาลีนลงไป 2 หยด
พันหนึ่งมั้ง
อ๋อไอ้ไอ้ที่นี่คือไอ้ที่ภูมิเหรอ
ไอไอไอเจ
เออมันนานๆเราต้องงาน
น้าหนักน้าหนัก
อ่ะครั้งว่ามันเกิดแฟน
ก็ดูปกติดีนะ
เออพอดูมันก็ปกติดี
เออ
สอบเสร็จไปเที่ยวดรีมเวิลด์ป่ะมีดรีมเว
เอาชมพู่มานี่เอาชมพู่มานี่
อีเบอร์
ชมพู่พ่อ
แอกเพื่อ
คือมันยากตรงไหน
หยิบหยิบชมพู่มาหยิบชมพู่มา
คือมันก็ไม่ได้ยากหรอก คือนิ้วกูหลุดเฉยๆอะแค่ไม่มีอะไรหรอก
อ้าวได้แล้วเหรอ
สองหยดสองหยดซิม
เฮ้ยถ่ายอะไร ไม่แล้วคือเราต้องทำอะไรต่อ
ชมพู่ ชมพู่หยิบชมพู่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้ามึง
ไหนชมพู่
โบทดูดิแป้งเต็มมือกูเลย
สองหยดนะซิม สองหยด
ไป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 พวกมึงไปเรียนรู้กันต่อไป
อ่ะ
อ้าวกำลังโชว์ขอนั่งได้ไหมอ่ะขอนั่งได้ไหม
ครบยังกลุ่มนี้
เร็ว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 กูจะนั่ง
ได้สามสิบ ml ยังสามสิบแล้ว หยดฟินอฟทาลีนยัง
หยดครับ
อ่ะเขย่าขวด
ไม่ได้เอาขวดก่อน
อ่ะเขย่าแบบไหนเขย่าแบบไหน เออ เดี๋ยวจะโดนหักคะแนน อ่ะต่อไปเอาขวดลูกชมพู่มาใส่ที่บิวเรตให้เอาปลายบิวเรตอยู่ในปากขวดเล็กน้อย ปลายบิวเรตอยู่ในปากขวดเล็กน้อยขยับลง
เอาลงอีกเอาลงอีก ไม่เห็นรูปอีก
อ่ะโอเคถ่ายรูปกับกลุ่มนี้ให้คะแนนหน่อย
ใจไม่จ้า
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายรูปคุณน้าหน่อยพีท
เหม็นที่สุดที่มันเหม็น
เอากูถ่ายคลิปกลุ่มอยู่ อ่ะ
เปิดเลยลูก
เปิดช้า
หยดเออ นั่นแหละอ่ะ
เฮ้ย
ๆเออนั่นแหละพอพอพอเออพอปล่อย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 
หยดอีกหน่อยนึงอ่ะ โอเคแล้วปล่อยมือ
เป็นสีปะ
ไม่ได้ อีกหน่อยนึง ปิดอีกหน่อยนึง
อีกหน่อยหนึ่งซิม
เฮ้ยมืออย่างนิ่ง มืออย่างนิ่ง
ไม่มีสั่นเลย
โอเค
ปล่อย
เฮ้ย
นั่นแหละอ่ะมามา
มือปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย แล้วแล้วรอปิดรอปิดนะ
เอามันไม่หยดแล้วทีนี้
คอยดูนะ
มึงอย่าเพิ่งปิดสิ
พอมันเปลี่ยน
มึงปิดเลย ให้หยดไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่
ใช่ให้โยนไปเรื่อยแล้วพอมันเปลี่ยนสีแล้วก็ปิด
หยดจนกว่ามันจะเปลี่ยนสี
พอเปลี่ยนสีกดปิดเลยแค่นั้น
แล้วกูจะรู้ได้ไง
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนขวด
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
เขาบอกให้เอามือออก
มันจะเปลี่ยนสี
เขาไม่ได้บอกให้มึงปิด
ขวด
ฮัลโหล
ขวดขวดมันจะเปลี่ยนสีเองแล้วกดปิดแล้วก็ไปล้าง
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยซิมซิมซิมซิ
แล้วทำ
เฮ้ยเริ่มละเริ่มละ
มซิม
รั่วรั่วเมื่อกี้รั่ว
ยังยัง
มึง
เมื่อกี้
ยังไม่เปลี่ยน
ปล่อยไปทีละหยดดิเออเนี่ยปล่อยมันไปเลยปล่อยมือออกแล้วปล่อยมันหยดอ่ะ
มึงทำเหี้ยอะไร
แต่มันรัวไปดิเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มันรั่วเกิน
ก็ปล่อยให้มันหยดทีละหยดเด็เปิดจะช้าเออเนี่ยได้ละ
เออได้ได้ได้แล้ว
เออเออเนี่ยปล่อยมันไปเรื่อยๆอ่ะ
มันช้าเกินนี่
มัน มัน slow ไปดิ
ช้าเกินเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มอีกหน่อย
เฮ้ยมันมันขยับอยู่นะมึงดูมึงดู
แต่มันช้าไป
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แต่มันไม่เสร็จสักทีดิอย่างเงี้ย
รออีกคาบหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูรอน้ำค้างอ่ะ
ออกแรงเลยดิ
โคตรลุ้นอ่ะโคตรลุ้นอ่ะ
เออ
เออได้ละ เออเออเออได้ละได้ละ
โหช้ามาก
เอ้ยมันต้องช้า
มันมันแบบนี้แหละ มันแบบนี้แหละ มันจะได้หยุดทัน
ใช่
มันเปลี่ยนสีเมื่อไหร่
กูอย่างชื้นเย็นแม่กด
มันมัน
RV แป๊บไปเข้าเกมเข้าเกม
มันประมาณนี้แหละกูกูมึงไม่เห็นใน TikTok นั่นเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้ว
นั่นไงเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นปะไม่ต้องเร่งนะไม่อย่าไปเร่ง
ไม่ไม่เร่งกูกูรอปิดเฉย
กูดูทรงอะพวกแบบนักวิทยาศาสตร์เนี้ยก็ปล่อยทดลอง
มันเหมือนแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วที่เหลือให้นั่งกด
มันมัน
ขี้เลย
มันเริ่มมันเริ่มมีมันเริ่มมีแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
RV อะ ได้เพื่อน
ไหนไหนไหน
นั่นไงไม่เห็นเหรอ
มันหายไปแล้วอ่ะ
เออว่าหายไปแล้ว
หรือว่ามันช้าเกินไปวะมันก็เลยหาย
เออหรือว่ามันช้าเกินไปปฏิกิริยาเลยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเห็นปะไม่เดียวอ่ะ
ดิมึงเอารถเร็วกว่านี้นิดนึงดิ
มันระวังพวดพวดปุ๊บงานเสียนะเพื่อน
วัยรุ่นใจร้อนทำไม
เฮ้ยอย่าเขย่า
เปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนแล้ว
สั่งเค้กป่ะสั่งเค้กป่ะวันเกิดเซน
ไม่มีตังค์สักบาทเลยเพื่อนตอนนี้
กูไม่มีตังค์จริง
สามร้อยอ่ะเพื่อนวันเกิดเซนงบกู
อืม
อุ้ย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 
เอ้ยเออ
เออปล่อยปล่อยปล่อยกำลังดีกำลังดี
น่ะเมื่อกี้หยุดอะซิม
เมื่อเมื่อกี้มันมันกูไม่ได้หมุนเพิ่มเลยนะเว้ย
มันโลกเหรอ
มันรัวเองอ่ะเอ้ยไม่ได้รัว
เฮ้ยอย่าหมุนทางขวานะทางขวาไม่ใช่
เออ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
มาอยู่
ยังยังยัง
ไหลเป็นจอก ไหลไหลแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนั่นน่ะวันนี้วันนี้กูเปิดให้ก็ได้
แอตตีนลงมือวิ่ง
ไปอยู่ทางนี้ดิ อ๋อ
ได้แล้วเพื่อน
หมุนขึ้นหมุนลงถามกูถาม
วนมาวนมา
หมุนหมุนหมุนลงหมุนลงเปิดวาล์วหมุน
ได้กินตดวะเพื่อน
ฮะ
ขึ้นปิดวาล์ว
ได้กินตดนะ ยืมหน่อยดิยืมจอยหน่อยขี้เหียนเดี๋ยวมา
เปิดวาล์วหมุนขึ้นปิดวาล์วเช็คดี
นี่ก่อนนี่เสร็จกันดีกูบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าโดนโต๊ะ
เปลี่ยนใหม่เร็วเดี๋ยวทำไม่ทันใช่ไม่ มันเปลี่ยนแป๊บเดียว อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนแล้ว
โดยแอสซินนะครับ
ไอ้เหี้ย
ปฏิพัฒน์น้อยผา
ล้างแล้วก็ไปเปลี่ยนใหม่
ไม่มันหมุนไม่ได้อะสิ
อ่าใครเปลี่ยนสีแล้วเอาบีกเกอร์
มันหมุนได้เพื่อนแค่มัน
เอาขวดลูกชมพู่ไปล้างแล้วไปเปลี่ยนใหม่นะคะอ่ะ
กูว่าเป็นอย่างนั้นแหละไอ้เนี่ยมัน รัวป่ะ
เปลี่ยนสีแล้ว
อื้อหือ
กลุ่มนี้ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
มาเป็นสี
ยังเหรอ
มันแข็งอะครูวาวเนี้ยมันหมุนอย่างยากเลย
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอเค
ไม่เปลี่ยนสักทีเอ้ยได้แล้ว
คอยดู คอยดู
เดี๋ยวมันมีสีชมพูแล้วอ่ะ มาเป็นผงเลย
อย่างนี้ก็ได้ไหมครู
ฮะ เปลี่ยนยัง
เริ่มมัน
อ่ะ เปลี่ยนแล้วนี่ เปลี่ยนแล้วหยุดเลย ปิด อ่ะ ปิด
เห็นนะครับหมุนขึ้นนะ
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ปิดยัง อ่ะ ใช้ไปเท่าไหร่
ตอนแรกมียี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอันนี้เหลือยี่สิบสี่จุดห้าเหลือยี่มันนับยังไงวะมันนับข้างล่างลงเหรอเหลือยี่สิบสี่
นับข้างล่าง
รอบสองนะ รอบสองยี่ห้าจุดห้า
มึงดูตรงรูนะเต็มเหมือนเดิม
ไอพียี่ห้าจุดห้าจำไว้ยี่ห้าจุดห้าจำก่อน ไม่มีผมหรอก
มีอยู่เส้นหนึ่งเนี่ย
มันสะท้อนแสงไหมล่ะ
ขอแสง
โม้ไอ้พี่อ่ะ
อ่ะบอสเอาไว้ถือถ่ายดิ กูปวดแขน
ถือไอ้ออนเดี๋ยวหกเฮ้ยหนู ซิมมันคนอื่นมันแบบไหลแบบจอกจอกจอกอ่ะ
นี่ไงเรามาแล้วเนี่ย ปล่อยเลยซิม หยุดไปเนี่ย
อันนี้คือเปลี่ยนยังวะ
มันสีแล้ว
ไม่ยังอ่ะ
บิวเลตนะลูก
มัน
ยัง
ให้
มึงหยุดอ่ะมันก็เลยไม่เปลี่ยน
เอาน้ำเท
เออ
ใส่ในบีกเกอร์ แล้วก็เทลงไปในบิวเรตนะนะคะ
ถ้ากูบอกหยุดก็หยุดแล้วกันซิม
การล้างบิวเรต
ปล่อยมันเลย
นักเรียนอย่าหยิบอุปกรณ์แบบนั้น เอาใส่ตะกร้าไปค่ะ
อย่าพึ่ง
เปลี่ยนแล้วเนี่ย
เอาใส่ตะกร้าไป
หยุดเลย
ยังเปลี่ยนนี่นี่เลย
แล้วไปล้างค่ะ
ให้กระจ่างใสเลย
อ่ะ เอาใส่ตะกร้าไปแล้วไปล้าง
พอยังอ่ะ
ไปแล้ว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 
บิวเรต